สบายดีกาสบายดีพ่อยาไม่ยาเลยกาสวัสดีเด้อพี่น้องมาสุขสุขคนเนาะสบายดีพ่อนยาไม่ยาพู้อยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้เด้อพี่นอ้องส,ส,สบายดีหม,ม่เพื่อนทุกตอนนี้เท่าใหญ่เพื่อนเก็ก,กำลังสิลงตักเอาน้ำพี่น้องอยู่น้องสะขึ้นพี่เลยสีหาไปพูนไปทางกุ๊กมะข้อพบบี่เลยบอลบอลที่เพื่อนซีดเข่าพี่เลยพี่น้อง กำลังตักเอาน้ำน้ำกระหบับไกลๆระวังพลาดหาบเอาน้ำไปไทถังเต่าซีดชีดยาข่าย้าพี่นอ้องเมื่อวาใหญ่คนซีดตัดชากระซีดไปเลยๆรอบหนึ่ง เมือเลยวนนี้ฮะก็ได้3ไำหย่ยพันวา่า4ไห่นี่ปบก่อนสละลาปบก่อนปบยาบนภูมิยาเจากก้าก็ฉีดหนึ่นไล่ไล่หน่อยเขาหน้าวานพี่น้องต้องได้ฉีดขาเนี้ยบ้านเมืองพันผ้าฉีด มันเมืองอพ่นพาฉีดพี่น้องพากระฉีดก็เลยลองน้ำพ่นเผื่อว่ามันสีหยามันสีนะนะมันสีกั้นนะกระโบว่าตายได้พี่น้องมันเป็นยาคุมหยาขาจาวาส่แหละจะเล่ากับโบได้เคยเอามาใชาด้ดอกฮะกระสีมาลองปีนี่แหละพี่น้องปีแรกนึงกระเกี่ยวขาวมีเป็นหยาปีนี่กระฉีได้ลองลองบึง่ง ให้หนึ่งกะชีใช่สองถังพี่น้องทั้งละชาวลิตรชาวลิตรกะชีใส่ยาขายนาเข้าไปห่อหนึ่งห่อหนึ่งต่อทั้งหนึ่งพี่น้องทั้งละชาวลิตร เขาก็กำลังเคียวเคียวผสมกันกับห้าพี่แลนี่หยาลายลายเกี่ยวปืดเอาพี่น้องเลยปีนี้ก็เลยว่าลองบึงคือบ้านคือเมืองเพิ่นเห็ดเพิ่นว่ามันได้ผลนะานช้าก็เลยลองน้ำเพิ่น เมื่อเช้านี่ก็ฉีดรอบแรงกระีดอีกบ้านจะขึ้นนี่เกือบคูลงังคาเฮือนนะพี่น้องพืนชัยฉิดเนี่ยถูกมือนี่กินแตชานผิดได้เข้าไปถุกมือกินแตชานผิดชานเคมีพี่น้อง ค่ะเนี่ยอ่วุ้นฉีดเมื่อเช้านี้ฉีดขึ้นมาแต่พูพี่นอ้องหนึ่งไฮสองไฮสามไฮไฮทีลล่สี่นด้ไห้ที่สี่งี่หมดแล้วสีดคุ้มพี่น้องโมเมนว่าฉีดขาได้นี่ค่ะคุ้มหย่าไว้ พุ่มแปลว่าโบไฮพันใหญ่นะพันเตี้ยโบไฮพันชุ้งกว่าเขาล้องเบิงพี่น้องว่าสิดาได้พ้นบอลรู้วันใดใดอย่างนีแต่ชาวบ้านชาวเมืองพูนว่ามันได้พน้นฉันผู้ได้เห็ุกับว่าได้พน้นก็เลยว่าร้องเบิงปิดปากปิดหูดัง เจ้าชีดเป็นหนาเป็นหนาเลยไปไ่เห็ดคู่คอยหวานเขาฮะเออเจ้าเจ้าชีดเป็นหนาอย่างเป็นแถวไปเจ้าชีสบายพืชบอกขั้นโยกฮะแน่ตัวไี่ผ้าก็นั่งสบาย ถือเลขสี่ร้อยล้านกันยังชื่ออันโตไฟฟ้าค่ะ <laughs> ากซื้อเลขบันน้ชื่อเลขเนาะถือเลขลังวัลนสี่ร้อยล้านกอนชื่อใหรจกหาหน่วยนี่เนาะ <laughs> อันแบบไฟฟ้าค่ะพี่น้องแบบอันสองระบบมีขั้นโยกน้แล้วก็แบบอันเมียน อันได้มีนะฮะนะแบบไซมอเตอร์ไฟฟ้าฮะแบบเวลาแบตเตอรี่เบิร์ดมาซักเอาฮะาาอันนั้นราคาพันสามรอยบาทอันนี้ฮันระบบเดียวอันนี้มีแต่โยเอาอันนี้เจ็ดรอยห้าชิพพี่นอ้องเงินบุพเพเลยเอาตัวนี้ตัวนี้มันราคามันพรเน่ก็เอามาใช้ไปก่อน ลองเบืองปีนี่ว่าสิได้พ้นบ่คันได้พ้นปีนาเหตตออีกเนี่ย บนบางๆเนี่ก็มีกบเขาอยู่ด้วยพี่นอ้องเ้อมันเรียกว่าออกน้ำหลังนะะออกน้ำหลังห,นะออหงมูเลยก็ยังบทัน,นาแต่ว่ากบเขาหันสม่ำเสม,มอดีพี่นอ้องหางบบหางบบทีอยู่มองนี่ฮะมองเขียวๆฮะชีทีในจังหน่อยมองมองนี่ค่ะมองเป็นๆน,น,นี่มีกบเขาเบิดเด้วยพี่น้องเด้อนี่ออกสม่ำเสม,มอดียอยู่แต่ว่าเ่นออกน้ำหลังแล้วเิ่นยังออกบบเบิดคุกก็นะ ยังออกบท่ันเบิดคุกกกบอลเพิ่นบางๆแต่ว่ามีเข่าเบิดมีเข่าเต็มให้หนะเจ้าพี่น้องบอลบอลทีว่าบางๆในและบัดเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเลยเพิ่นจีพอดีอดนะบทีบบหาง สำหรับคลิปนี้พี่น้องคลิปการชี้เนี่ยก็ชีดได้จบคลิปไว้สำนีก่อนเด้อพี่น้องเด้อหมักก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องบ๊ายบายสบายดี